มันไปนี่หมดแล้วนะ
ไม่ อันนี้มัน M4 ไง
อ๋อนี่ฟอ
โอ้โหสองทอง
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูไม่เปิดละไอ้เหี้ย
เป็นกูปิดคอมละ
ปิดละไม่เปิดละแม่ง
กูปิดคอมละข้างนอกเป็นไง
พี่เดินจนฉ่ำหมดละ
ข้างนอกใหญ่มาก
อ๋อก็เลยเปลี่ยน
เปียกเลย
อ๋อหมายถึงสถานที่
เห็นแน่นอน
ใช่ครับสถานที่
<laughs> คุณคิดนานนะ
นี่เรามากันแล้วนี่
มีลงมาแบบ smooth
เป็นไงแต่ถ้าจากวิดีโอนี่คือแบบว่าเมื่อกี้ที่ลากลงมาคือได้
นะครับ
feel แบบเกาหลีเลยอ่ะ
ได้ feel เกาหลีเลยลากมานี่คืออินชอนชัดๆนะซึ่งอยู่ในสนามบินอินชอนแบบนี้
ถูก จริงนะ ครับผม
ในเดือนกันยายนแบบนี้
เป็นอะไรไปไม่ได้
นอกจาก PUBG Nation Cup นั่นเองนะครับ
PUBG Nation Cup นั่นเองนะครับผม
นะ
เรามาวันที่3จริงๆอ่ะเราลงเครื่องกันตั้งแต่ประมาณ 10 โมง
ครับผม
แต่ 10 โมงนิดๆตอนนี้ประมาณเที่ยงหน่อยๆว่าเรามีปัญหาเรื่องของซิมการ์ดเล็กน้อยนะครับผม
บวกกับการผ่านตม.ที่ล่าสุดต้องนับต้นไม้กันแล้ว นะครับผมแต่ว่าเรารอดมาได้
เรารอดมาได้เพราะเราศึกษาข้อมูลมาดีก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าวันนี้เนี่ยเหมือนจริงๆเรามีคิวกับเด็กๆตอนเย็นก็เดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นกินข้าวหรือว่าจะไปช้อปปิ้งกัน
เรา ต้อง
นะครับผมจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวเดินทางไปโรงแรมมันก่อนนะครับผมมาฮะ
นะ มีงานตั้งแต่เริ่ม
ก็เมื่อกี้เราจะนั่งรถด่วน เข้าโซล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณอาร์ต
ซีทเต็มครับผมได้
ปกติ เวลาเราผมสั่งข้าวไอ้นั่นหมดไอ้นี่หมด
อันนี้เก้าอี้หมด
เก้าอี้หมด
<laughs>
ทั้งรถไฟนะทั้งคันนะเมื่อกี้นะ
ก็
เหลือหนึ่งที่
100 200 ที่นั่น
เหลือหนึ่งที่แม้ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งก็เลยแล้วเราไปธรรมดาก็ได้
แต่ก็คือแบบว่าไม่ต้องเบียด น่าจะแบบว่าเขา
ไม่ต้องเบียด
fix ที่นั่งเลยว่าไม่ต้องเบียด
แต่อันนี้เบียดแน่
เดี๋ยวไปดูอันนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นแบบว่า all stop train ก็คื
ก็คือรถปกติแหละ
อรถไฟปกติที่เรานั่งที่ไทยเนี่ยนะที่แบบว่าจอดทุกป้ายสถานีนู้นสถานีนี้นะครับอันนั้นก็คือจอดที่เดียวเลย Express
เมื่ อกี้มันบอกว่า43 นาทีถึงโซล station เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูว่าอันเนี้ย
อะไร
เมื่อกี้
ครับผม
เรานั่งรถไฟฟ้ามาประมาณ40 นาที
ถูกต้องนะครับ
จริงๆประมาณ50 นาทีด้วยซ้ำ
40-50 นาทีได้
นานอยู่เพราะว่านี่หลับเต็มอิ่มเลยโอ้โหเมื่อกี้
<laughs> คุณเปิดก่อนเลยนะภาพ
หลับตาแดงเลย
เดี๋ยวเรามีเสิร์ชภาพให้ดูมีภาพให้ดูนะครับผม
ถูกแต่หลับตั้งแต่สถานีที่2อ่ะ
นะก็มาตอนนี้เรามาอยู่ที่ฮงอิกหรือว่าฮงแดที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาช้อปปิ้งกันตรงนี้อยู่แล้วแถวๆนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องต่อ
ใช่
รถไฟใต้ดิน
ใช่
ไปอีกประมาณสัก4 สถานี
ประมาณนั้นไปลงประมาณอูจิโร่อะไร something นะภาษาเราไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ไปประมาณ 4 5
เสาหลักน้ำเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ชื่ออะไรแล้วเลยลืมแล้ว <laughs> นะก็เดี๋ยวเรา
นี่ตอนนี้เราอยู่นี่ นี่ แล้วเราไป line 2 line 2 ตามสีเขียวก็1
หลายทู
2 3 4ประมาณ4สถานี
นะนี่คือการเดินทางของเราการไปโรงแรมนะคุณผู้ชมอาจจะอยากเห็นนักกีฬาแล้ว
ใช่เพราะว่า
รอก่อน เราก็อยากเจอน้องๆแล้วนะครับผม
ใช่ วันนี้ก็4 ชั่วโมงแล้วเรามาเกาหลี4 ชั่วโมงแล้วเรายังไม่ถึงไหนเลย
เดี๋ยวซิมเดี๋ยวอะไรตอนนี้แต่เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวซิมเดี๋ยวขี้เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เข้าปะ
ต่อไปนะครับผมไปลุยกันต่อ ถึงแล้วทุกคนนี่ร้าน สุรพงษ์ค้าไม้ ไม่มีพูดเล่น
อยากแงะได้เจอ
เราไปเดินไหนต่อ อ๋อไปด้วยกัน
ไปดิ
ถ่ายได้ปะวะข้างใน
ได้ปะวะ
ถ้าได้ก็ทุกคนจะได้เห็นถ้าไม่ได้
ที่หนึ่งเมื่อกี้
อด
แรกเลย
เดี๋ยวรอไปดูข้างนอกก่อน
วุ่นวายไปหมด
ง่วงเหรอ ง่วงจริง ไปกันต่อ
ไม่มีอะไรอ่ะก็แค่ใครชนะ
ไม่งั้น option เต็มตัวแล้ว
ไม่นั้นหรอกเสร็จแล้วเมื่อวานแล้วอุตส่าห์เมื่อวานไปเดินหนึ่งวันเลย
สรุปไม่มีเว้ยคนผ่านไม่มีจริงๆอะ
มี ฮะ แปลกๆแล้วอันนี้
<laughs> ไอ้คนผ่านหายไปแล้ว
เอ้ยจะถึงแล้วครับพี่จะถึงแล้วถึงแล้ว เนี่ย
<laughs>
คือมึงไม่เห็นเหรอว่ากูถ่ายอยู่
บิวกำลังได้เลย
โอ้โหกูหล่อตั้งน่ะ
อันนี้
อ๋อต้องไปทำที่อื่น
หัวหน้าครอบครัว
ใช่ครับ
นี่ครับ
อ๋อ
มุ่งตรงมาเพื่อเธอ
ใช่ครับ
1 นาที
1 นาทีสุดท้าย
1 นาทีสุดท้ายก่อนร้านปิดแล้วเขาทำได้ครับ
ก็ถือว่าเราตัดสินใจได้ถูกต้อง
ใช่เขาทำได้เกือบเลี้ยวผิดซอยแล้วถ้าเลี้ยว
อันนี้หรือว่าจะเป็นสัญญาณปาดหน้าคว้าแชมป์
เฮ้ย เอาแล้ว
ใช่ป่ะ
รองเท้า
บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อเองแล้วเขาล็อกไปแล้ว 6,900 คู่ที่อยากได้
พูดไป 6,900
แล้วรองเท้ามันอยู่ไทยถ้าเกิดว่าได้แชมป์ก็คือเดี๋ยวผมจัดให้
เฮ้ย
แต่เบิกพี่เบิร์ต
<laughs> หรือเองเปลี่ยนใจเปล่าพี่แนะนำแบบว่าไปทางทาวิสกอตอะไรเงี้ย
ไม่น่าจะ ไม่ใช่ส่ง
<laughs>
ถูกแค่อันนี้แหละสบายดีกว่า
ใช่สบายกว่าอันนั้นมันแฟชั่นนะราคาก็สูงูด้วย
ถ กต้อง
เกิดได้แชมป์มาขอทาวิสแล้วเป็นเรื่องอะนะ
ใช่ไหมคู่ละ40,000
<laughs>
ขั้นต่ำคู่ละ40,000
อ่ะ
บาร์โค้ด
น้องๆช้อปปิ้งเรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าเวลาหมดแล้วแค่นี้
ร้านนี้ สำหรับร้านนี้
ใช่จริงๆวันนี้คือหมดแล้วแค่นี้แต่ว่าจริงๆอะถามว่าเรียบร้อยไหมยังไม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวรอดูแหละเผื่อจะมีแบบมาเติมกันนิดหน่อยเพราะน้องก็วางแผนไปแล้วว่าวันสุดท้ายจะมีมาเติมรองเท้ากัน ที่เมียงดงเพราะนี้เราอยู่อะไรนะ
ฮงแด
ฮงแด ว่ากันนะครับผมก็เดี๋ยวปล่อยน้องๆไปพักผ่อนแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปทำคอนเทนต์กับน้องๆต่อแล้วก็น้องๆมีซ้อม
นะ ได้
scrim ต่างๆด้วยเพราะเหมือนคอมก็ยังไม่ลงตัว
ครับผม
ใช่ไหมอ่ะนี่ไปละพ่อหนุ่มแฟชั่นดูดิ
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ
Vlog วันแรกนะครับ เดี๋ยวน้องๆไปพักผ่อนแล้วครับ
พักผ่อนคือเดินต่อ
ไปทุกคน เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูแบบว่าบนเวทีที่นักกีฬา set up เลย
นี่นะทีมไทยอยู่นี่
ทีมไทยอยู่ชั้น2 พักโดน
นี่
ถ้าผมโดนไล่ลงมาก็ค่อยว่ากัน
There's not
มาแล้วครับ
อุ้ยเชี่ยเอ้ยสิบบูปินแล้ว
บัก กูบอกแล้วเปิดที่เนี่ย
แล้วมือพี่
ทำไมเครื่องกูไม่เห็นมีอะไรอย่างเงี้ยเลยวะ พวกนั้นอะ
คือเติมยัดเลยเหรอ
เปล่าได้ของ partner พี่
หลายทองยังอ่ะ
partner
เฮ้ย
เฮ้ยเหลี่ยมเดิมเลย
จังหวะชุลมุนครับเผลอ
AK ทองเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะคาตาเลย
มันได้รัวจังอ่ะ
กูดีจัดอะ
นี่มันได้13บูปินแล้วเนี่ย
เอาเหงาเลย
เอาเหงาเลย
เครื่องขวางเหงาเลย
เอาเหงาเลย
มันเปิดตอนนี้น่าจะไม่ได้แล้วดูครับ
เอาไปหมดแล้วไอ้ฟุกแดกหมดแล้ว
อันนี้ต้องรีเอาเบี้ย
ต้องลองว่ะ
ต้องลองว่ะบอลเอาจริง
เนี่ยแฟนๆชาวไทยดู
บนว่ามันอาจจะต้องแบบภาษาอังกฤษมันน่าจะไม่ได้
เอ้าคุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่ที่ไหน
เกาหลีครับต้องเป็นภาษา
ที่36เหรอ
อ้าวเอากดผิดเลยทีนี้จำไม่ได้
AP5 พี่
อ๋อ
จริงยังไม่มี M4 นะเฮ้ยใครมือดี M4 บ้างพี่มือดีไหม
พี่มีทุกปืนตรงนี้ดีกว่า
จริงเหรอพี่
เจ๋งพี่มีทุกปืน
ซื้อเมื่อกี้
ไม่ผมเล่นแรงกับพี่อยู่นะ
เหงาเหงาเลย
ไม่อันนี้มัน M4 ไง
อ๋อนี่ M4
เฮ้ย
โอ้โหสองทอง
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูไม่เปิดละ
เป็นกูปิดคอมละ
ปิดละ
กูปิดคอมละ
แรก
เฮ้ยแล้วถ้ามันโอ้ย
อุ้ยมาอีกแล้วอะไรอ่ะว่ามาอีกอ่ะโอ้ย
เหี้ยเวอร์
ไม่พอแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เหลือไว้ลุ้นแชมป์ลุ้นอะไรมึงเลยเหรอ
ไม่มีแชมป์
นี่คือบรรยากาศวันซ้อมนะคุณผู้ชม
นี่วันซ้อมนะ รับจ้างเปิดกล่องเปล่าเอาไ
เข้ารหัสเลยเข้ารหัสเลยเข้ารหัสเลย
ส่ง ID มาที่ Luxury นะครับ
ไอโฟนยังไม่ได้กล่องทองสักอันเลย
พี่
ดู
ไม่เครื่องไอโฟนละอย่างงี้
เครื่องบั๊กเหรอ
เดี๋ยวดู
โบเปิดไปกี่ครั้ง
ก่อนน้อง
ทำปืนเลย
กล่องใหม่
กล่องใหม่ไปเพิ่มกล้องมาพอกล้องมาปั๊บอ้าวนี่ไง
โอ้
อุ้ยสามครับ
สามอะไร
ฝั่งนู้นแล้วไงฝั่งนี้สาม
ฝั่งนู้นย่อยแล้ว
อุ้ยมาเลย
โอ้ยมาหนึ่งมาหนึ่ง
มานะมานะ
หนึ่ง
มานะมานะมานะ
มาไอบอลซึมเลย
ไม่น้องไม่ซึมบอกแหยงไม่กล้าเปิดพี่
ไม่กล้าเปิด
อันนี้ผมไม่กล้าเปิดแล้วพี่
แม่งดูดแม่งเอาดวงหมดละตั้งตัวไม่ทัน
คือฝีมันสวยจัดอ่ะว่ามึงได้เวล6เลย
เออ
ปืนก็ปืนกาก
เติมกือเลยทีนี้
มันน่าอยู่ที่ ID มั้งอันเนี้ย
พี่เข้าใจเองเว้ยน้อง
โอ้โหพันแรกกูก็ไม่ได้
พี่เป็นเหมือนเองนั่นแหละตลอดชีวิต4 ทุ่มบรรยากาศสนามนี้เป็นไง
บรรยากาศดีมากครับเพราะว่าอากาศถ่ายเท
ข้างนอกเป็นไงข้างนอกสถานที่
ข้างนอกสวยมาก
โคตรเวอร์นะ
โคตรเวอร์
ไหนลองดูข้างนอกดิเนี่ยเอาข้างๆ
พี่
โอเคเอาแค่นี้ก่อน
ต่อได้เลย
นี่ครับภาพบรรยากาศข้างนอก
สวยไหม
เป็นไงครับบรรยากาศที่นี่
จนฉ่ำหมดแล้วครับ
ดีครับใหญ่ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินข้างนอกเป็นไง
ข้างนอกใหญ่มาก
เปลี่ยน
อ๋อหมายถึงสถานที่
ใช่ครับสถานที่
<laughs> คุณคิดนานนะ โค้ชมาดีกว่าสนามที่นี่เป็นไง รอบนี้
ก็ไม่ stage ก็ไม่ได้เล็กเกินไปกำลังดีแบบไม่อึดอัดเห็น บอลบอกว่าปีที่แล้วอึดอัดมาก
มันแคบใช่ไหม
แคบแคบตอนนี้ปีนี้ก็ดูดี แล้วก็พวกขาตั้งจออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หมด น้องๆก็เตรียมกันไปเองใครจะใช้ก็แล้วแต่ถนัดก็ดีครับเขาอนุมัติให้ใช้ได้
อ๋อ
พี่โซครับ
คือแบบว่าขาลอยได้
เนี่ยแบบ
ต้องมีสี
อันนั้นเอามาจากแคมป์ของโฟขาตั้งจอ
อ๋อเป็นขาอย่างนี้ ก็ตามความถนัดได้เลย
ใช่ครับใช่
สนามนี้เป็นไงครับ
สุดยอดครับคือสวยจัด
อ๋อสนามใช่ไหม
หมายถึงสนามครับเข้ารหัสทีเปิดพี่หน่อย
เอาเห็นเครื่องนี้มาโค้ชเอาบ้าง
มือดีว่ะ
มือดีจริง
เดี๋ยวสแกนให้ ไอ้เคสนี้ใช่เปล่าถ้าใช่เดี๋ยวคนต่อไปต่อเลย
ทีนี้ล็อกเอาท์กันหมดมาเครื่องนี้กันหมดเฮ้ยนี่คุณเอาก่อนเลยเหรอ
เอาเลย
อ๋อเปิดกล่องไม่ได้คือคุณเอามาลงกับ deathmatch เลยเหรอ
มันลงที่หัว
มาลงที่หัวคนเป็นไงสนามนี้ เทียบกับปีที่แล้ว
ถ้าเรื่องความกว้างของ stage ก็ใหญ่กว่านิดนึง
ใหญ่กว่านิดนึง
ใช่แต่ถ้าองค์ประกอบโดยรวมก็สวยเลยครับขาว
สวยอะไรสวยอะไร
ขาวด้วยสวยด้วย
จริง
ไอ้ตรงนั้นโซนนี้ขาว
จริงจริงจริงอันนี้พี่เห็นด้วยเลย
ในสีแดงนะน้อง
แล้วก็ใหญ่ใหญ่กว่าแล้วก็คิดว่า
แต่ก็เรียวดูเรียวไหม
รูเรียว
ดูเรียว
ใช่
มีใส่แว่นไหมหรือไม่ใส่
มีบอลถ้าบอลอะไร
สวยอะไรบอล
ซากวย
ไปดู
จัดเต็มได้เลย
ดูคีย์บอร์ดน้อง
จัดเต็มเฮ้ย
ก็เชียร์วิทย์เลยนะเชียร์กับโลกาใช่ไหม
เชียร์กับโลกา
เชียร์กับโลกา
อย่าลืม
โลกาครับ
อันนี้มายาลาบ
ใช่ครับ
ลาบนะดูคือเดินอย่างคมมาเพราะใช้คีย์บอร์ดโลก
สวย
ใช่ไหม
แต่ปกติเขายิงแบบว่ายิงแม่นใช่ปะผมเน้นยิงแบบยิงลมไหน ใช่ใช่ให้มันรู้ว่า recoil มันก็ดึงอยู่
เฮ้ยเขาอัปเกรดเขาอะไรมาให้ ที่วางแขนใครเป็นคน request Jacob เป็นคน request นะครับผม ต้องการที่วางแขน
ตอนนี้เราแยกกับน้องๆมาที่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ถึงเวลามารับประทานอาหารบ้าง
ใช่
ครับผมก็
เหนื่อยมาก
คือในงานเราไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลงประมาณวันที่ 5 ซึ่งมันเป็นก่อนนั่นเอง
ใช่เพราะว่าทางทีมงานขอไว้ว่าไม่ให้ลง เวที
After the show
ใช่ไม่ after the show begin ก็คือแบบโชว์เริ่มแล้วเราถึงเอาลงได้เพราะนั้น คลิปวันนี้อาจจะน้อยหน่อย
ใช่เราอาจจะ
สั้นหน่อย
อยากให้ดูน่าจะดูได้ตรงโต๊ะนักกีฬา
ใช่ใช่ใช่
เราอย่างที่คือที่พูดอยู่ตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะได้เห็นโต๊ะน้องๆนักกีฬาแล้วถ้าลงได้
ถ้าลงได้
ก่อนหน้านี้ทุกคนเห็นไปแล้วก็คือตอนนี้เราแยกกับน้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ มา เดินกันต่อเพราะว่ายังไม่ได้รับประทานอะไรเลยวันนี้
ใช่
นะครับผม
นะก็ขอตัวเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเรารีบไปหาอะไรกินก่อนวันนี้จะ4 ทุ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวร้านปิด แล้วพรุ่งนี้ มีไปหาน้องๆอีกเหมือนเดิมแต่ว่าจะไปเร็ว ขึ้น
เพื่อไปถ่ายคอนเทนต์ส่วน
ใช่
บรรยากาศในงานก็ยังดูไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่า
ไม่รอดูตอนแข่งจริงใช่ใช่นะครับผม ก็ไว้ติดตามชมกันสำหรับพรุ่งนี้จะมีอะไรก็ กด follow ไว้นะครับผม
ต้องฝากรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนจะเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย